คุณภูวินสตังค์ครับ <laughs> มีคนคอมเมนต์ว่า พี่ที่อยู่กันสองคนเป็นแฟนกันหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่แก
ยังไงดีอ่ะ
ไม่ใช่
แกใช่เหรอเอ้ยอย่าไปบอกความจริงสิเออ
กูเกลียดว่ะ
อย่าบางครั้งอะ
สตังการละคร
บางครั้งเราอย่าไปพูดความจริงเดี๋ยวคนอื่นเขาคิดไปไกล
อืม อืม
เรื่องบางเรื่องเราเก็บไว้ระหว่างเราสองคนพอเนาะ
เธอก็พูดไปนะ
เออ
อืม
เนาะ
กูว่าแล้วทำไมถึงมีแฮชแท็กสตัง fourth ภูวิน fourth อะไรเนี่ย
แม่ง
เพราะพวกมึงเป็นอย่างนี้กันนี่เอง
อ้าวแล้วมีแฮชแท็กสตังโฟร์มีแฮชแท็กภูวินโฟร์แล้วมันทำไมล่ะครับคุณเจมีไนน์
เออ
โอ้ คุณกำลังจะพูดชงให้มาผมพูดว่าผมหึงใช่ไหมล่ะ
อืม
ผมยังไม่ได้พูดอะไรนะอันนี้คุณพูดเองเลยนะ
อืม
คุณร้อนตัวเองเลยนะ
อืม
ไม่ คุณมีเมียดีแล้วมันเป็นคอนเทนต์
ตอนนี้นะครับ เงียบก่อนเงียบเงียบก่อน ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์กันนะ ฟิลเตอร์ของผมอยู่ไหนเงียบ เดี๋ยวฟิลเตอร์อยู่ไหนวะ
อย่าขึ้น
ก็ เงียบเงียบ เงียบเงียบเดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์ก่อนฟิลเตอร์อยู่ไหนวะนี่ฟิลเตอร์โปรด พี่เปิดไฟ ได้แค่นี้ใช่ไหมพี่ครับ โอ้โห
โอ้โห โอ้ยครับพูด
สว่างจ้า สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับผมเป็นเวลากี่โมงแล้วนะ 4ทุ่ม 27นะครับผมก็วันนี้เลิกกองแล้ว ไลฟ์ดึกจังลูกแม่แบตจะหมดแล้วผมมาให้แม่ดูแป๊บเดียว เพราะว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับแม่ แต่ว่าคนดูเนี่ย จะอึ้งมากเลยเพราะว่าแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยไม่ค่อยได้มาปรากฏตัวในบนโลกที่ไหนนะครับผม
บนโลกเลย คือยังไม่ตาย
เหนื่อยไหมครับเป้ง เหนื่อยนิดนึงครับ แต่ทนได้นะครับ
นี่คุณไปดูใน request เลย คุณไปดูใน request เร็ว ไปดูใน request
คุณจะ request เพื่ออะไร มาตีกันนี่ จิ้นบ้างมาหมี
วันนี้ทวิตเตอร์ต้องแตก
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก ตอนนี้คือทางกลับบ้านมันเปลี่ยวๆไงก็เลยแบบว่า
เหงาเหรอพี่
เหงาไงก็เลยแบบว่ามาไลฟ์
ว้าย อ๋อเหงาเลยมาไลฟ์ไม่ได้เหงาเลยเลยอยากอยู่กับ โอ้ ตาย หมอหมีตายไปหมดแม่งบอกเลยวันเนี้ย
แบบมีตายเลย มาหมีไม่ตายหรอก
วันนี้คนดูกี่คน
คนดู 31,900 คนโอ้โหทำไมเชยผมรอขนาดนี้โอ้โห
ใจเจ็บปะใจเจ็บ
ดูดิมันตึกตึก
อันนี้คืออะไร
ใจเต้นไงเมื่อกี้คุณใส่ผมอะ
โอ้โห ใจเต้นแล้วต้องหนีนมเลยเหรอ
เอาใส่ผมไปใส่ผมไปใส่ผมไป โอ้โห
คุณให้โอเค อันนี้มิติใหม่ ให้แฟนคลับดูนมตัวเอง บีบนมตัวเองให้แฟนคลับดู
ก็ไม่ใช่หมายถึงใจผมมันเต้น
อะไรวะ อ๋อ ยังไงนะ
นี่ ดูอะไรครับเนี่ยเขาบอกว่าดูอะไรครับเนี่ย มีอะไรจะถามไหมครับอยู่กับเจมินายแล้วอะมีอะไรจะถามไหมครับ
เออเป็น session Q&A อยากถามอะไรถามได้
ใช่
จะตอบไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อืม นี่ นอยเน็ตโฟร์โอเคแสดงว่าอยู่บนเขาเน็ตไม่ดี
เน็ตไม่ดี มันอยู่บนเขา
เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย